าน คุ้มครองเมือง นับเนื่องหนุน ขอคุณย่า ประทานพร บวรคุณ อุดมบุญ ในทุกสิ่ง ยิ่งนานเทิน
ชาวนครราชสีมาถวายราชสดุดี พระวชิรเกล้าเจ้าธานีจรัสศรีนครเกริกเกียรติขจรพระคุณยิ่งใหญ่ล้นเกล้าชาวไทยเทิดองค์ทรงทันคุ้มเกล้าชีวันปกแคว้นแดนทองทั่วไทยสมปองแสนสุขเปรมปรี เทิดพระบารมีราชินีสุธิดา พระชมเชิดฟางเอกาอินทรีสถิตเป็นสี แห่งองค์ราชาพระทัยเมตตาล้ำเลิศวิไล ขวัญเกล้าชาวไทยตราบนิจนิรันดร์เทิดคุณอนันต์ทั่วแผ่นดินทอง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ พระเกียรติเกริกขจรเลิศล้ำเรืองรองเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ประชาสดใสชุ่มชื่นชีวาประเทศนานาทั่วโลกประจักษ์พระทรงเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไทย พระสถิตพำนักต หนักทิพย์พิมาน บรรเจิดตระการเกริกแคว้นวิไลพสกนิกรไทยเทิดพระบุญญาจริยวัตรสง่าเอกองค์นารีพระบารมีคุ้มชาวโคราชกราบเบื้องพระบาทถวายชีวี
ร้ายรำเฉลิมฉลองนักขรา ราชสีมาครบห้าร้อยห้าสิบห้าปี ยกฐานะเมืองลือเรื่องปัตตภีมาวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมพศสองพันสิบเอ็ดตั้งเมืองแล้วเสร็จสวยน่าพิรม พระบรมไตรโลกนาถชื่นชมดินแดนอุดมแห่งแผ่นดิน ไทย ตกพศสองพันสองร้อยสิบเจ็ดพระนารายณ์ปิ่นเพชรยอดมหากษัตริย์ไทย ย้ายเมืองเดิมไม่สร้างขึ้นมาใหม่ขอบเขตพันไร่ในปัจจุบัน ราชสีมาสง่าสวยสมรุ่งเรืองพิรมสุขเกษมสำราญคุ้มย่าโมคุ้มครองชีวันดุจแดนสวรรค์เชิดชันเรื่องรอง โคราชเป็นประตูสู่อีสานรุ่งเรืองโอลา ในแผ่นดินทอง งามประเทืองฟูเฟืองเนืองน้องเกษมสุขสมปองเกลือกองธานี ประชากรมากที่สุดในอีสานโคราชงามตระการแสนสุขเปรมปรี ใครได้มาเยือนจะอบอุ่นชีวีตรึงจิตหรือดีมากมิตรไมตรีสถาวร ปักธงชัยผ้าไหมงามที่สุดดินแดนของพุทธเกริกก้องนคร มีโคราชรถเลิศขจรเส้นประภัสสรชิมชื่นชีวี ปราสาทพิมายยิ่งใหญ่ในสยามเรื่องชื่อลือนามทั่วทั้งธานี ดินด่านเกวียนเกลือกองปัตภีงามเฉิดชวีลายหลากสี วิไล เขาใหญ่แหล่งมรดกโลกนับว่าเป็นโชคถ้าได้ขึ้นไป ฝูงสัตว์นานาพฤกษาสวัยล้วนแต่สูงใหญ่พาใจเบิกบานไม่กลายเป็นหินที่โกรกเดือนห้าหนึ่งเดียวในลาพาให้สำราญหลายล้านปีเลิศล้นโนลานแดนอลังการช่ำชื่นบวร เมกะโปรเจกต์ราชสีมาจะพัฒนาเมืองเลิศล้ำขจร งามสง่าสมเป็นมหานคร ประภัสสรจรัสฟ้าเมืองไทย โครงการรถไฟความเร็วสูงแจ่มเจิดจรุงรุ่งเรืองวิไล เทคโนโลยีโคราชนี้ก้าวไกลโออาอำไพนครราชสีมา ทางหลวงพิเศษเริ่มต้นจากบางปะอินสะดวกโยทินไปทั่วทั้งภารา การค้าขายจะยิ่งใหญ่ในโลกาเชิดหน้าชูตาของแคว้นแดนไทย เชื่อมสัมพันธ์ถึงเมืองเสฉวนไทยจีนล้วนๆผูกสัมพันธ์สายใหญ่ ส่วนรวมสินค้าส่งไปขายแดนไกลเงินทองหลั่งไหล ในปัตตภี ยูเนสโกเขาจะโชว์ประกาศยกย่องโคราชที่เรามีของดี สุดล้ำค่าคืออุทยานธรณีจีโอภาเชิดชวีปัตตภีเอี่ยมบวรเศรษฐกิจเราจะรู้ฟูเฟือง รุ่งเรืองเลิศล้ำขจร งามสง่ามหานครเอกอมรเมืองนครราชสีมา
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับยังไม่จบใช่ไหมฮะยังฮะยัง
โอ เอ เมืองนครราชสีมา สถาปนาครบห้าร้อยห้าสิบห้าปี รุ่งเรืองสี สุขสวัสดิ์ ที่พัฒนามงคล คุณยาโมดลคุ้มควันกล้า เริกอาคราวสุภพล ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสมานสมัคร วันนี้ชาวโคราชพร้อมพระสดุดี จิตเปร มปรีรวมรำบวงสรวง รวมใจทุกดวงถวายท่านท้าวสุรนา รี
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีศรีเมืองไทย ยาโม ผู้ชานชัย ยาโม ผู้ชานชัยออกอุบายไหลข้าลาว มันยายิงยวนยั่ว มันยายิงยวนยั่วลาวลวงตัวมัวแต่เมา ด้วยเลสเนสาวด้วยเลสเนสาวเป็นข้าลาวแต่งแยกรานปัญญาเป็นอาวุธ ปัญญาเป็นอาวุธกลยุทธ์สุดเชี่ยวชาญฉลาดและอาถรรพ์ ฉลาดและอาถรรพ์ปกป้องบ้านต้านภัยรี พวงข้าบรรดาลานพวงข้า บรรดาลานบำเพ็ญทานบารมี บวงสรวงดวงชีวี บวงสรวงดวงชีวี มีให้ท่านที่มันแมนขอพร ท่าน ขอพรวอนย่าท่านให้ล้านโลกทรงสุขแสน ราชสีมาเมืองแมนราชสีมาเมืองแมนแดนสวรรค์บ้านของเฮา ศัตรู ผู้ใดหานศัตรู ผู้ใดหานมารุกรานกลั่นแกล้งเรา ไม่ถอยมันเพียงก้าว ไม่ถอยมันเพียงก้าวปกป้องดาวดินถิ่นไทย หญิงไทยใจกำแพงหญิงไทยใจกำแหงดาบก็แกว่งเปลก็ไกว สู้ศึกไม่หวั่นไหว สู้ศึกไม่หวั่นไหวเกียรติก้องไกล กระเดื่องดิน หลานสาวชาวโคราชหลานสาวชาวโคราชงานไว้นาฏการศิลป์บูชา อมรินทร์บูชา อมรินทร์โปรดยนยินช่วยอวยชัย สัพพมงคลสัพพมงคลขวัญจงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกโศกทุกโศกโรคภัยสัพพเคราะห์จงเหือดหายอันตรายอย่าแผ่วพาน
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวยงาม